วาดสีโปสเตอร์กับKruAuychaiวันนี้ ก็เป็นการวาดดอกลีลาวดีนะครับ เมื่อเราร่างภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ลงสี พื้นๆไว้ก่อน อย่างเช่นดอกเนี่ยเราก็ลงสี ม่วงๆแต่ว่าออกแบบ ผสมขาวเยอะๆหน่อยนะครับตอนนี้เป็นสีกลางๆไว้ เพราะว่าดอกเนี่ยมันจะเป็นสีขาวนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปลงสีส่วนประกอบ เป็นสีพื้นๆอย่างที่บอกนะครับตรงไหนมืดเราก็ลงมืดตรงไหนสว่างลงสว่างแต่ว่าเราลงแบบแบนๆไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องลงเกลี่ยยังไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ อย่างช่วงซ้ายมือนี้ก็จะเป็นแสงสว่างนะครับแสงสว่างก็เป็นสี ฟ้าแบบกลางๆไว้ ทางด้านขวามือนี้ค่อนข้างจะมืดนะครับ ในความมืดนั้นก็จะมีเรื่องราวอยู่เล็กๆน้อยๆ สำหรับการเขียนภาพนี้ก็จะเป็นการเขียนภาพเหมือนจริงนะครับเขียนจากภาพถ่ายทีนี้ รายละเอียดต่างๆองค์ประกอบอย่างเช่นมีใบไม้มีแสงลอดออกมาตรงนี้ก็อย่าให้พลาดนะครับถ้าเขียนเหมือนจริงเนี่ยเราก็ต้องเก็บกันทั้งหมดเลย ก็ ต้องให้ความสำคัญของ background มากพอสมควรนะครับ เพราะว่า background เนี่ยมันเป็นตัวช่วยเสริมเติมแต่งให้มันสวยสดงดงามขึ้นมา ดอกไม้จะโดดเดี่ยวอยู่เฉยๆดอกเดียวก็ไม่ได้นะครับ ก็ลงซ้ำกันหลายครั้งหน่อยตอนนี้เราก็ลงแบบ ตามที่เห็นแบบกลางๆไว้ก่อนยังไม่เก็บรายละเอียดมากนัก เราก็กลับมาเก็บกันอีก2 รอบ 3 รอบนะครับก็จนกว่าจะสวยงามล่ะ ช่วงนี้เห็นไหมครับว่าทางซ้ายมือก็จะมีแสงเล็ดลอดออกมา เราก็ต้องเก็บรายละเอียดเหมือนกันอย่ามองข้าม ตรงไหนสว่างเราก็ลงตรงไหนมืดเราก็ลงมืดไว้ นะครับว่ารอบที่2เราก็เริ่มมามองเห็นรายละเอียดมากขึ้นมีมืดมากมืดน้อยสว่างมากสว่างน้อย ช่วงหลังๆนี้ก็อย่างบอกมาทุกๆคลิปนะครับในเรื่องของการลงสีโปสเตอร์ในตามสไตล์ของผมจริงๆการเขียนสีโปสเตอร์นี่ก็หลายคนก็หลายสไตล์นะครับเพราะว่าแล้วแต่ใครสไตล์ใครสไตล์มันที่ถนัดกันในการเขียนอย่างของผมเนี่ยจะลงกลางๆไว้ก่อนนะครับแล้วก็ พอช่วงท้ายๆเนี่ยเราก็ค่อยมาโฉบแบบบางๆนะครับโฉบแบบบางๆเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยเราจะลงสีแบบค่อนข้างจะข้นสักนิดหนึ่ง พอมาโฉบทีหลังแล้วมันก็จะง่ายนะครับ ช่วงนี้ก็มาถึงช่วงดอกแล้วครับจริงๆ background ไม่ใช่ว่าจะเสร็จนะครับเดี๋ยวต้องมา เก็บกันอีกรอบสองรอบละนะครับ ตอนนี้เราก็ดูว่าดอกไหนที่ได้รับแสงน้อยเราก็ลงสี รวมๆไว้ก่อน ตรงไหนที่ได้รับแสงมากเราก็ลงเล่นเงานะครับเล่นเงาก็คือตรงไหนที่ดูมืดเราก็ค่อยๆโฉบเข้าไป แล้วก็โฉบเพิ่มเข้าไปอีกน้ำหนักนะครับ น้ำหนักก็หลายครั้งแสงก็ลงหลายครั้งก็เก็บกันจนกว่าสวยแล้วครับอย่างดอกไม้นี่ถ้าหากว่าเราไม่สังเกตแสงเงาเนี่ยมันจะแบนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วดอกไม้นี่มันจะมีความโค้งมีความนูนมีฟีลลิ่งมีลีลาของเขาในแต่ละกลีบนะครับจะมีเรื่องราวสนุกอยู่ เพราะงั้นต้องสังเกตกันเยอะๆสักนิดนะครับยิ่งสังเกตมากเท่าไหร่หรือฝึกซ้อมมากเท่าไหร่มันก็จัดเพิ่มความละเอียดอ่อนขึ้นไป ซึ่งจะทำให้เกิดเสน่ห์ในการเขียนภาพแต่ละครั้งนะครับ อย่างน้ำหนักเนี่ยตรงนี้เราก็ค่อยๆเพิ่มนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเราจะลงเข้มกันซะเลยทีเดียว ช่วงก้านของดอกเหมือนกันนะครับอย่ามองข้ามเด็ดขาดมันจะมีรายละเอียดมีการซ่อนเสน่ห์อยู่เยอะพอสมควร เมื่อแยกกิ่งแยกก้านเสร็จเรียบร้อยเราก็ค่อยมาดูแสงเงาของก้านอีกนะครับ ทั้งแสงและเงาที่เราจะใส่ ดอกนี้เราก็ต้องปรับให้ดู สวยงาม ความโค้งของแต่ละกลีบนะครับ ความลึกของแต่ละกลีบหรือแต่ละดอก ก็ต้องสังเกตกันเยอะๆนะครับ ตรงไหนมืดตรงไหนลึกเราก็ค่อยเพิ่ม บางช่วงต้องการจะเกลี่ยเราก็ใช้พู่กันนะครับ จุ่มสีบางๆ แล้วก็เช็ดให้หมาดๆ แล้วก็ค่อยไปปัดนะครับ ในช่วงรอยต่อ หรือต้องการที่จะซอฟกัน อย่างดอกสองดอกล่างนี่ก็ค่อนข้างจะมืดนะครับ แสงสว่างจะน้อย เราก็ค่อยๆเพิ่มเห็นไหมครับ ค่อยๆเพิ่ม ตรงไหนไม่พอเราก็ใส่ซ้ำเข้าไปอีก ให้มันดูมืดๆหน่อย เพราะว่ามันจะช่วยให้ 2 3 4 ดอกข้างบนจะได้เด่นขึ้นมา เพราะว่า 3-4 ดอกข้างบนเนี่ยจะได้รับแสงมาก ไอ้เรื่องแสงเนี่ยมันเป็นเรื่องของเสน่ห์เลยนะครับ สำหรับการเขียนภาพ ดอกลีลาวดีนี้ก็ เวลาจริงๆนะครับ ก็ใช้ประมาณ 1 ชั่วโมง ครึ่งกว่าๆหน่อยหนึ่งนะครับ ประมาณชั่วโมงสัก 40 นาที เห็นไหมครับว่าแสงเพิ่มแล้วเพิ่มอีกเงามืดก็ใส่แล้วใส่อีก คือการเขียนดอกไม้นี่บอกได้เลยนะครับว่าต้องใจเย็นมากๆ แล้วก็ ค่อยๆดูความสะอาดเรียบร้อยด้วย แล้วก็เป็นส่วนดีของสีโปสเตอร์อย่างหนึ่ง อย่างที่บอกไว้เสมอว่าสีทับซ้อนกันได้ นะครับ สีอ่อนทับสีเข้ม สีเข้มทับสีอ่อนได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้เวลากับการเขียนมากพอสมควรนะครับ ในการเขียนภาพแต่ละครั้ง แล้วก็เรื่องรายละเอียดดูแล้วดูอีกนะครับ เก็บแล้วเก็บอีก เพื่อความสวยงามเพื่อ เสน่ห์ของภาพจะได้สวยยิ่งยิ่งขึ้นไป เห็นไหมครับว่าช่วงบ่ายช่วงนี้เราก็ต้องกลับมาเก็บอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับ เขียนบางทีเราไม่ได้เขียนเสร็จเสียทีเดียวสำหรับภาพนี้นี่ผมเขียนอยู่หลายครั้งอยู่ครับ บางครั้งก็มาเขียนแค่ 20 นาทีแล้วผมก็หยุดไป แล้วก็ค่อยๆกลับมาเขียนใหม่ พอกลับมาเขียนอีกรอบหนึ่งเราก็เริ่มมองเห็นรายละเอียด ถ้าหากว่าเราเขียนจนเสร็จเนี่ยบางทีมันก็มองข้ามรายละเอียดไป เพราะว่าสายตาเราคุ้นชินนะครับ คุ้นชินกับการเขียนภาพ ทีนี้ถ้าหากว่าเราถอยห่างไปแล้วก็กลับมาดูอีกครั้งเราจะเริ่มมองเห็น ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงท้ายๆจะเริ่มเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ ตรงไหนความมืดไม่พอเห็นไหมครับเราก็เพิ่มเสริมเติมเข้าไปอีกทีละนิดทีละหน่อยบางๆค่อยๆลูบนะครับ เติมเสร็จแล้วก็ต้องลูบด้วย ลูบก็คือพู่กันหมาดๆแล้วก็สะอาดสะอาดด้วย เอาละครับช่วงนี้ช่วงสุดท้ายจริงๆของการเก็บรายละเอียดของในแต่ละกลีบแต่ละดอกของลีลาวดีครับ โอเคครับตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ